มันคืออัลกอริทึมแก้รถติดนะครับ โดยการจัดสัญญาณไฟจราจรที่สี่แยก ซึ่งเป็นการตัดกันของถนนสายหลัก arterial นะครับ เพื่อลดปริมาณคิวและก็ delay แก้รถติดได้นะครับ โดยการใช้อัลกอริทึมที่การวน loop เพื่อหาปริมาณค่า delay และคิวต่ำที่สุด แล้วก็นำไปเข้าสู่สมการนะครับ Input คือปริมาณรถนะครับ แล้วก็นำไปสู่การที่หาค่าสัญญาณไฟ วงรอบสัญญาณไฟจราจร แล้วก็ไฟเขียวไฟแดงที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ปัญหารถติดได้นะครับ การทำงานก็คือนะครับ อันนี้เป็นต้นแบบโปรแกรมนะครับที่นำไปใช้ นะครับ เป็น prototype นะครับ ซึ่งในการทำงานจริงเนี่ยสามารถนำโปรแกรมเรานะครับ ไปเชื่อมต่อกับกล้อง AI หรือเซ็นเซอร์รับข้อมูลเข้านะครับ นำข้อมูลเข้ามาคำนวณผลนะครับ คำนวณผล ได้ไฟเขียวไฟแดงของแต่ละสี่แยกที่เหมาะสมในการแก้ปัญหารถติดได้ครับผม
ความสำคัญของตัวอัลกอริทึมนี้เนี่ยช่วยในการจราจรยังไงบ้าง
อัลกอริทึมนะครับนำค่าข้อมูลมา แก้ปัญหาจราจรเนี่ยโดยการที่ทำให้คิวของแต่ละสี่แยกทุกขาของสี่แยกนะครับเท่ามีปริมาณ ไฟเขียวที่เหมาะสมนะครับ หากว่าคิวยาว ไฟเขียวก็ยาวขึ้น หากว่าคิวสั้นไฟเขียวก็สั้นลงนะครับ แล้วก็คำนึงถึง การเดินเท้าที่ปลอดภัยนะครับ ข้ามสี่แยกโดยไฟเขียวเนี่ยมีความยาวเพียงพอต่อคนเดินเท้าที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ปริมาณคิวเนี่ย ถูกจำกัดโดยอัลกอริทึมนะครับในการป้องกันการล้นของคิวไปยังสี่แยกต้นทางได้อีกด้วยนะครับ
แนวคิดของอัลกอริทึมเนี้ยครับ มี แผนในการนำไปต่อยอดหรือเอาไปพัฒนาต่อยังไงบ้าง
ครับแผนในการต่อยอดนะครับก็คือนำไปใช้จริงในเทศบาลนะครับ โดยแบบเบื้องต้นเนี่ยก็คือการที่ หน่วยงานท้องถิ่น เช่นเทศบาลหรือว่า อบตนะครับ นำโปรแกรมนี้ใส่ค่า Input ไปนะครับ ได้ผลไฟเขียวออกมา นำไปใช้จริงนะครับ หรือ ขั้นต่อไปของโครงการนะครับก็คือการนำอัลกอริทึมนี้นะครับไปเชื่อมกับกล้อง AI นะครับ กล้อง AI หรือว่าเซ็นเซอร์จราจรนะครับ เพื่อ เป็นตัวนำเข้า ปริมาณจราจร คำนวณผลนะครับ แล้วก็นำไป ใช้ที่สี่แยก เป็นการ run แบบ ไม่ใช้คนนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติได้เลยครับผม